House music.
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเดอะปา55วันนี้ผมจะมารีวิวดาบเซเบอร์ V2 ครับ นี่ครับ ก็เริ่มจากที่ไม่เคลือบฮาคิเลยนะครับ เอ้ยเคลือบ ไม่เริ่มจากที่ไม่เคลือบฮาคิครับ skill แรกนะครับ Daily Punch นะครับ ใช้ 50 เมตรครับ นี่เป็น V2 ครับ ก็จะเป็น รอยฟันนะ นี่ครับเป็นรอยฟัน 6แฉกได้มั้งผมจำไม่ได้ แล้วก็เป็นรอยฟันนี้นะครับ skill ที่2ครับ เป็น skill พุ่งครับเหมือนดาบโยเลย นี่ครับเป็นพุ่งสีแดงครับ เป็นดอกไม้นะครับ เชื่อเป็นสิ่งที่ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็มาดูตอนเคลือบฮาคิเลยนะครับ skill แรก นี่ครับเหมือนเดิมครับ ผมไม่ได้อัพค่าดาบนะ ก็เลยไม่ค่อยแรงซะหน่อย แล้วก็ skill ที่2นะครับ เป็นดอกไม้เหมือนเดิม ก็จากสีของดาบนะครับ เฮ้ย ขอข้ามมาเสร็จก่อนครับ อยู่ไหนวะ นี่ไง เรียบร้อย ก็หลังจากดูแล้วก็ตรงเซดาบเซเบอร์นะครับ ก็นี่คือตอนที่ยังไม่เคลือบฮาคิครับ เป็นสีปกติเลย แล้วก็ตอนที่เคลือบฮาคิครับเป็นแบบนี้สีดำสนิทเลย ก็แค่มารีวิวเฉยๆครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ